สวัสดีครับ ช่อง SCP News นะครับก็วันนี้นะครับมาร่วมกิจกรรมนะครับลูกอีสาน เอฟ ซี เปิดตัวนะครับเป็นครั้งแรกนะครับก็อยากจะขอสัมภาษณ์พี่บาสนิดนึงนะครับว่าวันนี้ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมนะครับเปิดตัวลูกอีสาน เอฟ ซี รู้สึกยังไงครับพี่
ครับผมคำว่าลูกลูกอีสาน เอฟ ซี ใช่ไหม
ครับพี่
ต้องพูดอีสานดิ
อ๋อ
เออ ครับผมมื้อนี้ก็แสดงมาแสดงความยินดีครับลูกอีสาน เอฟ ซี เด้อนะครับที่มาร่วมตัวกันจัดกิจกรรมเตะบอลครับจัดจัด
เขาบ่นอะไรเขา
จัดทีม
เออ
ร่วมกิจกรรมเตะบอลออกกำลังกายแล้วก็บางทีก็จัดทีมไปเฮ็ดการกุศลนะครับโดยเฉพาะมอบทุนการศึกษาตามโรงเรียนต่างๆอุปกรณ์กีฬาต่างๆนะครับลูกอีสานลูกอีสาน เอฟ ซี ก็ร่วมตัวกันนะครับร่วมตัวกัน
มีซับไตเติลนะครับ
บ้านเฮาก็มาทำงานอยู่กรุงเทพ
ครับ
เด็กต่างจังหวัดก็มาทำงานกรุงเทพเออแล้วก็ว่างว่างๆจากงานการก็มารวมตัวกันทำกิจกรรมดีๆครับ
ใช่ อ่า
เพื่อสังคม
ลูกอีสาน เอฟ ซี ครับของจริงไม่ได้โม้ครับผม
เออ
แป้งครับแป้ง
ครับผมก็เป็น
พูดอีสานด้วยอีสานเนี่ย
แนะนำตัวเองก่อนฮะแนะนำตัวเองไม่เผื่อไม่รู้จักฮะ
ก็ ผมเปียงฝุ่นครับ เปียงฝุ่นครับ พี่น้องประชาชน เมียนบอกครับ เอา ก็อ่าวันนี้ร่วมแสดงความยินดีกับลูกอีสาน เอฟ ซี นะครับที่จะเข้าในดิวิชั่นสามใช่ไหม
อ่า
กำลังครับกำลังพยายามพยายามที่จะเข้า
กำลังจะเข้านะครับ จะเข้าดิวิชั่นสาม
ใช่ครับ
นะครับก็เปิดทีมอย่างเป็นทางสำหรับสุพรรณบุรี เอาก็เลย
ไปสักวันอาทิตย์เลยทางการดิ
เอาก็เข้าสุพรรณ
แค่นี้
นี่อย่าอย่าหันหนีมุกผม
พี่พี่เขาโดนตัวไหนมาครับ
ไม่ ผมผมว่าผมพูดไม่รู้เรื่องเลยนะไอ้นี่ไม่รู้เรื่องกับผมอีก
อ่ะ
อ่าครับ
ก็เป็นกำลังใจให้
ครับ
นะครับเราก็มาเป็นตัวแทนแสดงความยินดี
เออ
ครับผม
แล้วครับเป็นสักขีพยานในวันนี้
เออ
ร่วมกันเตะบอลนะครับมีพี่ๆดาราหลายๆคน
เออ
เออ
นะครับมี
แป้งแป้งฝุ่นอยู่จังหวัดอะไร
เออผมคนโคราชครับ
คนโคราชบอกเออ
คนโคราชครับคนโคราช
พูดโคราชพูดโคราช
โคราชครับ
เฮ้ย ภาษาโคราช
อ๋อก็ผมเป็นคนโคราชครับก็เป็นกำลังใจให้ทีมลูกอีสานเอฟ
เป๊ะ
ซี นะครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกันเชียร์เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ โอ้เยี่ยมเลย
นี่เป็นไง อ่าในนามไอ้ไอ้โจอี้ไอ้ดำโจอี้
เพื่อนโจอี้
เออเพื่อนโจอี้
ดำพ่อมึงสิเอาเป็นตัวแทนตัวแทนตัวแทนครับ
อ๋อตัวแทน ไม่มาซะงั้นเจ้าของทีม
เหลือแต่เพื่อนแล้วโจอี้ไม่มา
เออ
อืม วันนี้ขอให้ชนะนะครับ เพราะว่าผมกับพี่ติ๊กเนี่ยถ่ายละครอยู่นะครับ
ใช่ครับทำงานครับวันนี้
ใช่ สู้ๆนะครับ ฝากแป้งฝุ่นด้วยแป้งฝุ่นเข้าไปนะครับผม นี่อยู่กับ
อ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจด้วยกันแล้วกันนะครับสู้ๆต่อไปแล้วก็จะมีงานการกุศลข้างไหนก็จะมีทีมพวกเราเนี่ยแหละ
ครับผม ไป
นะครับร่วมไปกันทุกที่
ไม่ชวนกูก็จะไป
ก็จะไปนี่แหละ
ฝากบอกทีมอื่นด้วยว่าปีนี้เราเอาจริง
อ่า
เออเราเอาจริง
พี่ศรีหลอดครับพี่ศรีหลอด
ครับผม ก็
โอเคครับ
ครับ วันนี้มาร่วมแต่ว่าแต่เอามาพากย์เฉย
พิธีกรพิธีกร
เออเป็นพิธีกรมาพากย์บอลนอนสองชั่วโมงไม่กล้าวิ่งกลัวตื่นมาเดี๋ยวน็อก
เอาไปไหนแล้ว
นะครับนี่วันนี้ เรามีน้องเต้ย
เต้ยนี่เต้ย
ไมค์ทองคำด้วยน้องกบด้วยอ่าเต้ย
เต้ยกบ
สวัสดีครับผม
เอาเต้ยมานี่มานี่
มามา
สวัสดีครับ ก็เต้ยครับจากรายการไมค์ทองคำครับผม
เออ
มาครับผม
ว่าอีสานนะ
มื้อนี้ดีใจไรครับดีได้มาร่วมนะครับผม
วันนี้ดีใจมากครับที่ได้มา
แมนครับแมนครับได้มาร่วมแข่งขันฟุตบอล
ได้มาร่วมแข่งขันฟุตบอล
นะครับผม กับทีมเพื่อนโจอี้นะครับเนาะ
กับทีมเพื่อนโจอี้
นี่ผมก็พูดชัดนะพี่
อะไรเหรอ
<laughs> วันนี้มีเปิดตัวเปิดทีมนะครับลูกอีสาน
ครับผม
เอฟ ซี ด้วยก็ขออวยพรให้แล้วกันนะครับ ขอให้ทีม
ครับ
เข้าสู่ดิวิชั่นสามเร็วๆนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับผม
น้องกบน้องกบ
เอาพี่เอากบก่อนอ่ะมา
น้องกบด้วยน้องกบ
เดี๋ยวพี่ออยสุดท้ายเลยฮะ
เดี๋ยวพี่สุดท้าย
ครับผมกบสุพจน์ครับจาก รายการแม่ทองคำครับซีซั่นเดียวกันกับน้องเต้ย
ครับผม
นะครับวันนี้ก็ดีใจครับที่ ทีมลูกอีสานนะครับได้ ได้ได้เปิดตัวนะครับวันนี้ก็ดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมจริงๆต้องบอกว่า ได้ยินที่น้องเต้ยโทรไปบอกนะครับ
ยุกยิกยุกยิกอะไรก็
โดนตัวไหนมา <laughs> ก็น้องเต้ยโทรไปบอกช่วงประมาณบ่ายสามก็ออกมาจากปราจีนบุรีเลยครับมาเพื่อที่จะมากิจกรรมนี้นะครับผม ครับ <laughs> ของพี่เขา <laughs> นะครับก็นะครับก็ยังน้องเต้ยบอกครับขอให้ทีมลูกอีสานขึ้นสู่ดิวิชั่นสามนะครับไวๆครับผม
ครับผม
วันนี้มาในนามของเพื่อนโจอี้นะครับครับเป็นจิตอาสานะครับ ถึงหัวหน้าทีมจะไม่ได้มาก็มาแต่เพื่อนๆครับ
พี่อ้อยพี่อ้อยเอามา
พี่ออยครับคนสุดท้ายตบท้ายเอาให้หนักเลยครับพี่
สวัสดีครับผมออยธนพัฒน์นะจากรายการไมค์ทองเคครับผม
ครับผม เฮ้ย
นะครับ จะเป็น ไอ เอส ยู เก้าสิบ นะครับผมวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ
เจ้าก็ไว้เลย เจ้าเสียบเลย
ทีมลูกอีสานโคโซ่แล้วก็ เอส ซี พี New โดยป่าวิชัย
ครับ
และพี่มานะด้วยที่เตรียมเสื้อให้ผมถ้าไม่มาผมไม่ได้เสื้อนะครับ
โอ
โอ้โ
้
ก็ขอให้พรให้นะฮะ
ห
มาอยู่อยู่
ครับ
ลูกอีสานขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งแล้วกัน
พูดกับกล้องเลย
โอ้โหขึ้นดูชั้นหนึ่งเลยนะฮะโอเคเลยฮะ
นะครับ หนึ่งแล้วครับผมประสบความสำเร็จนะครับ
เอ้ยเอาเอาเอาแค่สามก่อนเอาแค่สามก่อน
ครับ เอาสามไปให้ได้ก่อนนะ
เอาแค่สามก่อน
โอเคโอเค
ผมใจร้อนครับมันดูทรงน่าจะขึ้นดิวิชั่นหนึ่งนะครับผมนะครับก็
อ่านอีกแล้ว
เอาแค่สามก่อน
โชคดี มีความสุขทุกท่านขอบคุณทีมเจอีแล้วก็ เอส ซี พี New แล้วก็
ครับผม
ลูกอีสานขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ก็ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง SCP News นะฮะบริหารงานโดยเป๋าวิชัยชุมพลนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดติดตามเพจเพื่อนโจอี้จิตอาสานะครับสโลแกน ดำพ่อมึงเซ สวัสดีครับ